วัสดีจ้าทุกคน เดี๋ยวแม่ตู่สิพาไปเที่ยวเอ่อน้ำตกนะคะ ใกล้สิฮอดแล้วอีกจักสองหมายิ้ม สองหมายิ้มก็คือว่าโดนเติบแม่ตู่คิดว่า ได้ยินหมู่มันบอกว่าสองหมายิ้มพะนะ <laughs> รอบๆก็สวยงามค่ะทุกคน เพราะว่ามันเปลี่ยนแล้วเนาะอากงอากาศใกล้สิเข้าหน้าหน้าหนาวแล้ว มื้อนี้โซนยุโรปนี่เปลี่ยนเวลานะคะทุกคนเป็นหกชั่วโมง นะคะ ปกติถ้าเทียบกับเวลาประเทศไทยก็อ่าหกชั่วโมงช้ากว่าประเทศไทยก็ หกชั่วโมงไวกว่าบ้านเฮาไวไวกว่าทางยุโรปประมาณนี้นะคะทุกคน นี่แม่ตู่ถ่ายอยู่ในรถนะคะ ต้องค่อยๆไป ตอนนี้มันเริ่มงอกแงกงอกแงกแล้ว ใกล้ใกล้ใกล้สิฮอดแล้วเนี่ย
Breitach.
อย่าอย่าอย่า ไปเที่ยวน้ำตกกัน ถ้าฝนตกเขาเจ้าสิปิดเด้อค่ะทุกคน
Nach fünfhundert Metern links abbiegen auf Klammstraße.
แต่แม่ตู่เช็คมาแล้วว่ามื้อนี้บ่ตกแล้วค่ะ เขาเจ้าก็เปิดนะแม่ตู่ก็เลยสิ เป็นอีสมเลาะเนาะวันอาทิตย์ก็เป็นสมเลาะไป ซ่าๆเด้อเฒ่าเอ้ย อย่าพาข่อยหาวหลาย การได้ขึ้นไฮเวย์แล้วประตูแล้วเหยียบหูตูบอะ
Links abbiegen auf Klammstraße.
นี่จะเข้าไปแล้วทุกคน โอเค โอเค ได้มาละ
Dem Straßenverlauf von Klammstraße noch zwei Kilometer folgen.
อีกสองโลว่าซั่น ก็สิเห็นใกล้สิฮอดแล้วก็สิเห็นนำบ้านนำเรือนเพิ่นเนาะทุกคนเนาะ ซึ่งแม่ตู้ก็ ชอบอยากอยู่แบบนี้ ก็ได้แต่ฝันล่ะทุกคน โอเคออกมาแล้ว แดดแอมแซมดีขนาดเลยมื้อนี้ เมืองไทยก็สิได้เกี่ยวข้าวแล้ว ใกล้สิได้เกี่ยวข้าวแล้ว โอ้ คิดฮอดบ้านเนาะทุกคนเนาะ เบิ่งวิวงามๆไปนำแม่ตู้ก่อนก่อนสิฮอด อัน ก่อนสิฮอดน้ำตก เบิ่งวิวสวยๆไปก่อนทุกคน สวยบ่สวยก็เบิ่งเอา <laughs> แม่ตู้กะว่ามันก็ <laughs> มันก็สวยนะคะทุกคนถึงสินั่งถ่ายอยู่ในรถเห็นคอนโซลรถแหน่ก็บ่เป็นหยัง <laughs> สวยๆทุกคนสวยๆ โอเคถ้าฮอดน้ำตกแล้วแม่ตู้ก็สิอ่าถ่ายให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งเด้อค่ะ ตอนนี้เบิ่งวิวไปเพลินๆก่อนม่วนๆกัน อย่าฟ้าววินวินหัวเด้อแม่ตู้ก็วินเนี่ย คนตอนนี้กะมาถึงแล้วนะคะบ่ถึงดอกเฮาก็ต้องซื้อตั๋วค่ะทุกคน ซื้อตั๋ว แล้วก็ สามคนยี่สิบกว่าออยทุกคน พอตู้เราซื้อก่อนแม่ตู้ว่าท่านได้ซื้อตู้ห้องน้ำ เดี๋ยวเฮาสิย่างขึ้นไป นะคะย่างย่างขึ้นไปเที่ยว ต้องซื้อตั๋วซื้อแต่มื้อนี้คนมาหลายทุกคน ค่าจอดรถกะสี่ออยนะคะทั้งมือเลย สี่ออยคันละสี่ออย ทางทางก็สิเห็นไอ้น้ำตกที่มันไหลลงมาทุกคน แสงเข้าได้เด้อ บ่เป็นหยังดอกเบิ่งไปโลด กูก็สิคลานขี้โคลงขึ้นคือเก่าล่ะเบิ่งทรง <sighs> ไปซ่าๆเอา ฮู้ว่าไปบ่ไหว <laughs> ไปซ่าๆ วันอาทิตย์วันครอบครัว ปล่อยแก อีสมเลาะ อีสมเลาะกับบักผ้าแว่ ถ้าได้ฮอดง่ายดอก ว่าสองโลว่าซั่น แม่ตู้เตรียมเสบียงมาพร้อมเด้นี่ ไปไป เที่ยวกัน บรรยายความตามไทยเงยเสด็จญาติ เขมรไซโยก สมัยแม่ตู้เรียน <laughs> สวยงามอ่ะสวยงามทุกคน สวยมากเลยทุกคน นี่ นี่ คือขาสั้นล่ะ แม่ตู้เป็นขาสั้น ฮะ น้องพลอยถ่ายให้แม่หน่อย ถ่ายไปก็ระวังคนไปพร้อมทุกคนน้ำตกข่อย อันนี้ก็คือหินนะทุกคน เจ้าหน้าที่เพิ่นบอกว่าเป็นล้านปีเลยนะคะ เป็นล้านปี รุ่นเดียวกับแม่ตู้เลยอะ รุ่นเดียวกับแม่ตู้เลยค่ะ ลงมาแย่ว ฝนตกลงมาแย่ว <laughs> ทุกคนคะบางช่วงมันมืดมากเลยอะทุกคน มืดแบบ จากที่สวยๆกลายเป็นน่ากลัว คนจ๋า แม่ตู้ย่างขึ้นมาโดนแล้ว แล้วก็รู้สึกว่า เมื่อย เหงา หัว หัว หลายๆคนเพิ่นก็จอดอยู่หม้องนี้นะคะ นี่ แม่ตู้กะ เดี๋ยวสิย่างไปต่อไปนี่ ไปเที่ยวน้ำตกกัน โอ้ ทุกคนจ๋า แม่ตู้ยางตายออกแล้ว แม่ตู้เหย้า ตรงนี้คนบอกว่าหินเป็นล้านปีแหมทุกคน หินเป็นล้านปีพะนะ เก่าสะพอกันก็แม่ตู้เลย นี่ขึ้นมาทั้งเทิงแล้วทุกคน มาทางมาเหลียวของทั้งล่าง น้ำตกล้านปี หินผ่านนะหินล้านปี เอา เพิ่นว่าล้านกับล้านน้ำเพิ่นแล้วล่ะ ย่างลงนะคะทุกคน คันไปทางนี้กะอีกหนึ่งชั่วโมงครึ่งค่ะทุกคนคันไปทางนี้เนาะ อีกอีกทางหนึ่งตรงกันข้ามเนี่ย อ่าสองชั่วโมงครึ่งเอ่อแม่ตู้เป็นสวก็ขอไปทางที่ หนึ่งชั่วโมงครึ่ง ไปวันนี้ต่อไปเรื่อยๆนั่งจังหน่อยก่อนทุกคน เหงา โอ้ พ่อไม่ตายทิ่ม โธ่ บ่ได้ย่างเขาหลายปีแล้ว คือว่าบ่ได้ย่างอีหลีนะ เพียงแต่ว่า กะว่าสิมาเที่ยวน้ำตก ก็เลย นั่งจักหน่อย เดี๋ยวไปต่อขึ้นเขา <laughs> สิตายทิ่มขั้นขี้โกง ไปบัดนี้ทุกคน เดี๋ยวแม่ตู้สิย่างขึ้นไปทั้งพูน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  คนก็เริ่มมาหลาย ย่างสวนสันสวนสันอยู่ แม่ตู้ก็เหย้าพ่อแม่ตู้คน ย่าง ต้องย่างซาๆเด้อทุกคนก้าวสั่นๆเพราะว่ามันสิเมื่อยไว แม่ตู้ก็ลืมแล้วเนาะบ่ได้อันขึ้นเขาโดนแล้วนอกจากสิขึ้นเคบินไปซั่นดอกว่า ย่างกับสาว ขั้นขี้โคง บ่พอเฮ็ดจักดอกแน่เนาะผู้ขานี่เนาะ คนมาหลายเติบอยู่ทุกคน คนมาหลายเติบ คือน้ำตกแล้วก็เลยขึ้นมา เที่ยวป่าเที่ยวเขานั่นไม่ตู้เนาะทุกคนเนาะวันหยุด เฮ็ดไปสาระซ้ำตายออกกำลัง นี่เพิ่น เพิ่นมีอันนี้มา เพิ่นเฮ็ดไอ้ เพิ่นเฮ็ดให้ทางยางเนาะเพิ่นกันหองกันหิน โอ้ยเนาะอีนายนี่ก็มันยังเอาตีนมา ย่างเขาหน่อย เยอะๆ
Tiefste Felsenschlucht Mitteleuropas.
ขาลงไข่แน่ทุกคน อันขาขึ้นนั่น โอ้ยแม่ตู้มันสิเหย้าตาย คลิปเหย้าเนี่ยกะ เป็นหนังเด้อทุกคนเอ้ยเปิดทิมไว้รถต่างว่ามาเที่ยวเขานะแม่ตู้
In der Sonne auch. Du Halbsacker.
นี่ มองนี่นะสิมีเห็ดเนาะ โอ้ยกันบอกตรงๆคันมีเห็ดนะบ่ย่างหอดเฮาดอกมันหมดแล้วนี่
Die haben ein sehr schweres Los.
ยังมาเที่ยว
Ja, da geht's noch.
ทุกคน
Hotel, sie können wenigstens gleich wenig noch, sagen wir mal, wandern oder so.
ยังมาเที่ยว
Ein bisschen.
ใบมันหล่นใบไม้มันหล่นลง ใบไม้หล่นลงเขาก็เอ่อชมไปเรื่อยๆ แม่ตู้ออกมาแล้วทุกคน ตอนนี้ก็ กำลังสิไปหมอง หาหมองจอดรถโอ้ไอไปหมองที่จอดรถไว้ ปัดโท โอ้ เนี่ยทายทั้งดากันนะจังบ่ผิดไผ โอ้ยมาจักรยานมาลบกัน แม่ตู้ก็จบคลิปไว้เท่านี้ก็เด้อจ้าทุกคนเด้อ เพิ่งรู้จักรยานเพิ่นแว่นมานี่หัว แม่ตู้ละชอบวิวแบบนี้ขนาดเลย เบิ่งเพิ่นตัดอันนี้ไปเฮ็ดฟืน มึงเขาหัวหล่น เป็นตาเฮ็ดกระด้างออกบ่ทุกคน <laughs> โอเคจ้ะทุกคนแม่ตู้ขอจบคลิปไว้ก่อนเด้อเดี๋ยวมาพอกันคลิปหน้าแม่ตู้สิพาไปเที่ยวไส หรือพาเฮ็ดแนวกินหรือมาฝอยซื่อๆ